รถกินน้ำมันเครื่องร้อน หรือว่าเครื่องกำลังตกจริงๆเนี่ยนะครับเราสามารถเช็คได้จากนี่เลยครับ TS9 ค่าแรกนะครับคือค่ามาตรฐานของเบนซินนะครับผมคือ 14.7 ต่อ 1 ครับ ถ้าค่าน้อยกว่า 14 เนี่ยนะครับเท่ากับว่าน้ำมันหนากินน้ำมันมากนะฮะแล้วควันดำอีกด้วย แต่ถ้ามากกว่า 15.5 เท่ากับน้ำมันบางเกินไปครับ เครื่องร้อนกำลังก็จะตกด้วย อย่างที่2เนี่ยนะครับ fuel trim นะฮะเอาไปดูการจ่ายน้ำมันเนี่ยว่ามันมากหรือมันน้อยเกินไปหรือเปล่า ถ้า trim แล้วบวกเยอะเกินไปเนี่ยเรียกได้ว่ารถจ่ายน้ำมันเกิน แต่ว่าถ้า trim ลบเยอะนะครับก็เท่ากับว่ารถเนี่ยจ่ายน้ำมันน้อยเกินไปครับ เป็นสัญญาณว่ามีบางอย่างในระบบเชื้อเพลิงเนี่ยหรือว่าอากาศเนี่ยผิดปกติอย่างแน่นอนนะครับ แรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงก็สำคัญเช่นกันนะครับ เบนซินเนี่ยปกติอยู่ที่ 35-60 psi ดีเซล Common Rail นะฮะอยู่ 3,000 ถึง 30,000 psi ถ้าต่ำกว่าปกติเนี่ยรถอืดเร่งไม่ขึ้นนะครับ มีปัญหาแน่นอนนะครับ 3 ค่านี้เนี่ยจะช่วยบอกเลยว่าเครื่องยนต์นะฮะทำงานสมบูรณ์หรือเปล่า ดูครบจบในที่เดียวต้องนี่เลยครับ TS9 ตัวนี้สนใจติดตั้งนะครับ ทักมาได้เลยที่ TTAutoSpeed Thailand หรือกดลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ